ครับสำหรับเคล็ดเกร็ดมงคลวันนี้นะครับจะนำเสนอในเรื่องของตัวเลขนะครับแต่ว่าเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับวันเกิดของเรานั่นเองนะครับหลายคนเนี่ยเวลาไปไหว้พระทำบุญนะครับมักจะเห็นนะครับว่าเอ๊ะคนวันอาทิตย์ทำไมเขาให้ทำบุญด้วยเลข6นะครับวันจันทร์ทำไมถึงเป็นเลขนี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นกำลังของดวงดาวประจำตัวเลขเรานะครับซึ่งสามารถนำเคล็ดนี้เนี่ยไปใช้นะครับในเรื่องของการทำบุญก็ได้นะครับหรือว่านำไปเสริมความเฮงความปังให้กับวันเกิดของเราก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่างคนที่เกิดวันอาทิตย์นั้นนะครับเลขกำลังของคุณก็คือเลข6นั่นเองนะครับส่วนผู้ที่เกิดในวันจันทร์นั้นนะครับก็คือเลข15นะครับส่วนผู้ที่เกิดในวันอังคารก็คือเลข8นะครับสำหรับผู้ที่เกิดในวันพุธนั้นนะครับเราจะแบ่งออกเป็นพุธกลางวันนะครับก็คือเลข17นะครับส่วนผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับก็คือเลข12นะครับส่วนผู้ที่เกิดในวันพฤหัสนั้นนะครับก็คือเลข19นะครับในขณะที่คนที่เกิดในวันศุกร์นะครับก็คือเลข21นะครับส่วนคนที่เกิดในวันเสาร์นั้นนะครับก็คือเลข10นะครับอย่างที่บอกนะครับว่าเลขเหล่านี้นะครับเป็นตัวเลขที่เรียกว่าเป็นกำลังของดวงดาวของวันเกิดของเรานะครับ